ไม่นะหนูจะทำเอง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 
นั่งอ่านดี
แม่อุ้มหนูขึ้นบันไดนะไม่นะหนูจะขึ้นบันไดเอง
ๆนั่งอย่างนี้ไว้ฝั่งนี้มาม่าจะได้มองเห็นหนังสือด้วย
วิ่งไอ้ไอ้ ไป แล้วไม่มีมีก็ร้องไห้ มาให้แม่ก่อนนะ มาให้แม่ก่อนนะ ไม่ค่ะ หนูจะกอดแม่เอง เปลี่ยน
เอาเล่มต่อไป
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังดู
มีใครมีใครบ้าง คนนี้ชื่ออะไร
พี่ลูก้า ดาวนี่ ไม่ เคลลี่ อันนี้ชื่อใคร
คุณเกรซ
คุณเจ
อ่าเล่มต่อไปอ่านว่าอะไรอ่ะอ่านหน้าไหน
แม่ไม่จะดูว่าแม่อ่านหน้าไหน
อ่านได้เปล่าอ่ะ
แม่จะอ่านแม่อ่าน แม่
อ่านหน้าอ่านเล่มต่อไปสิอ่านเล่มต่อไปอ่านว่าอะไรเล่มต่อไปนะอ่านว่าอะไรหนุน
แม่อ่านเรื่องนี้
อ่านเล่มต่อไปก่อน อ่านเล่มต่อไปก่อนอ่านให้หมดก่อนแล้วค่อยกลับมาอ่านนี้ อ่านว่าอะไรเล่มนี้อ่านว่าอะไร
หนูนักระบายสี มี ม่วง แดงส้มเหลืองเขียวฟ้า
ฝั่งนี้สี
หนูนักระบายสี หนูนักระบายสี ไม่ไม่รู้ว่าอันนี้แปลว่าอะไร
อ่านเป็นเปล่า
มันไม่เป็นแม่อ่านสีแดงสีเหลืองกับสีฟ้า มี แค่
ไหนดูซิผสมสีหน้าไหนสีอะไรผสมเปิดเปิดดูซิ
เก็บไว้แค่ว่ามีสี มามีสี
เนี่ยสีอะไร สีแดงกับสีอะไร สีแดงกับสีอะไร
สีเหลือง
ผสมเป็นสีอะไร
ส้ม
แล้วเนี่ย
เขียว
เขียวก็อะไรอ่ะ
เขียว
อันนี้อ่ะเขียวกับเหลืองเนี่ยเขียวกับเหลืองเป็นมันสีอะไร เขียวกับเหลือง เออไม่ใช่สิหน้านี้ เนี่ยเหลืองกับอะไร
ฟ้า
เป็นสี
เป็นสีเขียว
อืม
แล้วก็สีแดงกับสีฟ้าพอผมเป็นสีม่วง ก็จบแล้ว
โอเคเล่มต่อไปอ่านว่าอะไร
เมล็ดแครอท จบแล้ว
ยังไม่ทันอ่าน อันนี้อ่านว่าอะไร
มาที่ ไอ้ เอาไม่ไหวแล้วขอไว้ด้วย ของเล่นเป็นละล่าง เด่นยักษ์
ฮะแล้วนี่อ่านว่าอะไรนะ อ่านใหม่อ่านใหม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอฟวีจับบัว มีความคิดว่าขอรู้ทำด้วยนะไอ้ลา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  เราขอโทษ นะ สวัสดีค่ะ
แล้วเล่มเนี้ย
จบเลย
เล่มเนี้ย
แต่ละก็จบเดี๋ยวเรียกอย่าพูดเลย
เอาออกมาจากปากเลย